ร้อยมะลิศรัทธาไทยใต้พระบาท ระลึกคุณพระนางนาถชาติสยาม หอมพระบารมีวิเศษทั่วเขตคาม ในรูปนามพระกิจเกื้อเพื่อปวงชน ตราบร้อยปีพันปีที่เลยล่วง รักพระพันปีหลวงทุกห้วงหน คือแม่แห่งแผ่นดินโลกยินยน เฉลิมพระชนมพรรษาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์ชนิตารักพลเมือง นายกสมาคมนักเรียนเก่าราชินี ในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะกรรมการ